เหรียญสตางค์รูเนื้อเงิน สิบ สตางค์ เหรียญแบบนี้นะคะ เขาจะมี สาม แบบค่ะ มี ห้า สตางค์ สิบ สตางค์ และ ยี่สิบ สตางค์ค่ะ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนผลิตใช้ราวปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ แปด ค่ะ สองเหรียญนี้เป็นเหรียญ สิบ สตางค์นะคะ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ สองเหรียญนี้สภาพสวยค่ะ ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเหรียญนะคะ มีข้อความบอกราคา สิบ สตางค์ค่ะ ส่วนด้านล่างตรงขอบเหรียญด้านล่างนะคะ จะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญค่ะ ขอบเหรียญตรงกลางนะคะ จะมีข้อความบอกปีพศค่ะ สองเหรียญนี้ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ